ตาลเองก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะมีน้องมีลูกหรือว่าแต่งงานมีครอบครัว คุณหมอก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ก็ 30 แล้วนี่ งั้นถ้าอย่างนั้นน่ะเราเก็บไข่เผื่อไว้ไหมมันเหมือนเราซื้อประกันไว้ล่วงหน้าว่าโอเคถ้าวันหนึ่งเราอยากจะมีลูกจริงๆในตอนที่เราอายุมากมากๆเราก็ยังสามารถมีเขาได้ค่ะตาลไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับไข่หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นคือไม่ได้ถามพี่ไผ่ก่อนเลยค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำเราก็ตัดสินใจที่จะทำเลยอะไรอย่างเงี้ย การฝากไข่อ่ะตันจะบอกว่าตอนแรกเลยตันไม่ได้มี plan ที่จะไปฝากไข่นะคะเพียงแต่ว่าเราอ่ะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีของผู้หญิงด้วยความที่ตาลอ่ะเวลาเราชอบปวดท้องเวลาแบบมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยต้องกินยาแก้ปวดในทุกๆเดือนตาลก็เลยกลัวว่าเฮ้ยเรากินยาแก้ปวดในทุกๆเดือนแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็อาการปวดมันก็ยังมีอยู่ตลอดมันจะแบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีซีสต์หรือว่ามีเนื้องอกอะไรหรือเปล่าก็เลยอยากจะไปตรวจให้แบบให้หายสงสัยแล้วก็เราอยากจะรู้ด้วยอยากจะ ดูแลรักษาตัวเองด้วยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะพอไปหาคุณหมอก็อัลตราซาวด์ต่างๆปรากฏว่าเจอซีสต์จริงๆนะคะก็อยู่ซีสต์อยู่ที่มดลูกแต่ว่าซีสต์เนี่ยจะสามารถสลายหายไปเองตามธรรมชาติในอนาคตที่เรามี baby นะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ไกลมากๆเพราะว่าตาลเองก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะ มีน้องมีลูกหรือว่าแต่งงานมีครอบครัวใกล้ๆนี้นะคะคงแบบอีกนานดังนั้นพอเราพูดแบบนี้แล้วนะคะคุณหมอก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ก็30แล้วนี่งั้นถ้าอย่างนั้นน่ะเราเก็บไข่เผื่อไว้ไหมเผื่อในอนาคตเราจะต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราวางแผนว่าเราอาจจะมีลูกแบบหลัง35เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเฮ้ยโอเคก็น่าสนใจเหมือนกันก็เลยลองถามข้อมูลดูคือเรื่องราวมันก็เลยเริ่มต้นมาจากแบบนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตาลตั้งใจจะไปฝากไข่เลยไม่ใช่พอคุยกับคุณหมอแล้วนะคะ เราก็มีความคิดเห็นตรงกันว่าโอเคเราฝากไข่ไว้ก่อนเลยก็ได้เพราะว่า คือตอนนี้อนาคตเรามันก็ยังแบบไม่แน่ไม่นอนว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่แบบนี้ก็เลยคิดว่าโอเคเราเก็บไข่ไว้ก่อนมันเหมือนเราซื้อประกันไว้ล่วงหน้าว่าโอเคถ้าวันหนึ่งเราอยากจะมีลูกจริงๆในตอนที่เราอายุมากมากๆเราก็ยังสามารถมีเขาได้บางความคิดเห็นที่ถามว่าหรือว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเราหรือเปล่าเราเลยไปฝากไข่ ที่จริงเราไม่มีนะคะตาลไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับไข่หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นคือไปตรวจมาเนี่ย เป็นคนที่มีไข่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็แบบสมบูรณ์มากๆแต่ที่เราเลือกเก็บไว้เนี่ยตามีความต้องการอยากจะเก็บไข่ในวัย 29 ปีของเราเอาไว้ก่อนนะคะก็ตอนนี้ก็เลยแบบโอเคเราเลือกเก็บไข่ตอนนี้ตอนที่เราอายุ 29 เก็บให้ได้มากที่สุดให้แบบคุณภาพสมบูรณ์มากที่สุดเผื่อวันนึงเราไปมีลูกตอนอายุ 35 36 37 38 อะไรประมาณนี้เราก็ยัง ถ้าเรามีตามธรรมชาติไม่ได้เราก็ยังจะสามารถเอาไข่ของเราซึ่งเป็นไข่ในวัย 29 เนี้ยไปเป็นลูกของเราตอนนั้นได้ประมาณนั้นค่ะก็เลยเลือกที่จะแบบเก็บไข่ไว้ก่อนค่ะ สำหรับในเรื่องของที่คนบอกว่าตาลอายุยังน้อยอยู่ทำไมถึงรีบไปฝากไข่นะคะก็ที่จริงตอนนี้ตาลก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ถือว่า แบบปลายๆของวัยรุ่นแล้วอะหรือว่าไม่ได้วัยรุ่นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ก็อายุ30จะ30แล้วนะคะตอนนี้ก็เหลืออีกแค่แบบเดือนเดียวก็จะอายุ30แล้ว แล้วตาลก็มีเพื่อนที่เป็น รุ่นราวคราวเดียวกันรวมถึงมีเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่ด้วยที่เขาแบบแต่งงานไปแล้วมีลูกแล้วบางคนก็แบบสามารถมีได้ตามธรรมชาติหรือว่าบางคนก็คือไม่สามารถมีแบบธรรมชาติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะต้องแบบเริ่มเก็บไข่เริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ซึ่งเพื่อนบางคนของตาลก็อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่แบบอายุ35อัพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีค่อนข้างที่จะยากหน่อยคือพอเราเลือกที่จะไปเก็บไข่ตอนนั้นน่ะบางทีไข่ของเราที่สมบูรณ์จริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้มีปริมาณที่มากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบ ต้องเสียเวลาต้องทำแบบหลายๆรอบอาจจะต้องเจ็บตัวหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราเก็บตอนนี้เลยซึ่งอายุ 29 30 31 32เนี่ยถือว่าเป็นช่วงอายุที่ถือว่าดีเป็นมันอยู่ในวัยที่แบบไข่ของเรากำลังแบบสมบูรณ์เต็มที่ด้วยอะไรด้วยก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นการวางแผนอนาคตเอาไว้ก่อนค่ะฝากไข่แล้วนะคะมีแพลนจะแต่งงานหรือเปล่า ตาลยังไม่ได้มีแพลนที่จะแต่งงานเร็วๆนี้นะคะไม่มีเลยแน่นอนค่ะเพราะว่า อย่างที่ตาลบอกไปนะคะว่าการฝากไข่มันเป็นการตัดสินใจของตาลแค่คนเดียวนะคะกับเพื่อนเพื่อนของตาลนะคะที่ไปด้วยกันก็คือแจ็คกี้นั่นเองไม่ได้มีแบบคุณผู้ชายอะไรใดๆไปด้วยทั้งนั้นนะคะก็คือเป็นเหมือนเพื่อนสาวสองคนชวนกันไปอะไรแบบนี้มากกว่าคือคุณหมอเองอ่ะก็บอกว่าสาวโสดอ่ะก็มาฝากไข่กันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเฉพาะจะต้องแบบคนที่มีคู่มีแฟนหรือว่าจะแต่งงานหรือว่าแต่งงานแล้วเท่านั้นสาวโสดหลายๆท่านเขาก็แบบมาฝากไข่นะคะสมัยนี้ผู้หญิงก็มีการวางแผนอนาคตล่วงหน้าเนาะส่วนคุณพ่อก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีอะไรประมาณนั้นแต่สำหรับของตาลน่ะตาลก็แค่คิดว่า โอเคเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันก็สำคัญมากๆนะถ้าวันหนึ่งเราจะมีลูกแต่ว่าณวันนี้หรือว่าเร็วๆนี้เรายังไม่ได้พร้อมแต่ถ้าวันหนึ่งเราพร้อมขึ้นมาแล้วเรามีเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยตาลก็กลัวว่าตาลจะมาเสียใจในภายหลังอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราเก็บไข่ไว้ก่อนดีกว่าสำหรับการไปฝากไข่ในครั้งนี้นะคะได้ถามพี่ไผ่ก่อนไหม คือไม่ได้ถามพี่ไผ่ก่อนเลยค่ะไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ถามแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ถามเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นการไปตรวจสุขภาพของเราเนาะแล้วก็มันเหมือนอยู่ดีๆก็สเต็ปขั้นตอนไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำเราก็ตัดสินใจที่จะทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยกลับมาศึกษาหาข้อมูลต่างๆแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะทำแต่ถามว่าบอกไหมก็คือบอกค่ะก็คือบอกทุกๆคนเลยไม่ได้บอกเฉพาะพี่ไผ่อะไรเงี้ยก็บอกทุกๆคนแล้วทุกๆคนก็ตกใจว่าเฮ้ย ทำไมแบบถึงต้องฝากมีอะไรหรือเปล่าแบบมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เหมือนร่างกายเราโอเคไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเราก็คือไม่ได้มีอะไรเลยคือแค่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะฝากนะเราก็เลยแบบว่าบอกไว้แค่นั้นเองค่ะแต่สำหรับการตัดสินใจไปฝากเนี่ยเป็นการตัดสินใจเองล้วนๆนะคะแล้วก็เป็นแรงเชียร์จากแจ็คกี้เพื่อนรักของตาลเองค่ะก็ไม่ได้มีแบบ ความเห็นของคุณผู้ชายอะไรใดๆทางนั้นค่ะก็คือเราตัดสินใจเองค่ะส่วนในเรื่องการแต่งงานนะคะก็มีคุยกันบ้างค่ะแต่ว่าก็จะเป็นการคุยเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่ได้คุยแบบว่าจริงจังว่าเราจะต้องแต่งงานกันเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะแต่ว่าก็จะมีแบบคุยเล่นๆแต่ ในช่วงนี้จะเป็นการคุยในเรื่องของการวางแผนชีวิตมากกว่าว่าโอเคตอนนี้ตาลอยากทำอะไรนะเขาอยากทำอะไร เรื่องแต่งงานเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไกลมากๆค่ะในช่วงนี้เพราะว่าตัวตาลเองก็ทำธุรกิจหลายตัวแล้วก็เรายังมีสิ่งที่เราจะต้องแบบต้องทำเรามีเรื่องที่เราจะต้องแบบรับผิดชอบด้วยแล้วก็เขาเองก็มีเป้าหมายของเขาที่เขาอยากจะทำให้สำเร็จก่อนส่วนใหญ่เรื่องที่คุยกันช่วงนี้ก็จะไม่ได้เป็นเรื่องแต่งงานหรือว่าอะไรจะเป็นเรื่องแบบปรึกษาเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ